อันนี้เราเก็บตกกันนะครับ หลังจากที่เขาเอาไปขายตลาดแล้วนะ ให้พี่หมูครับ หากับข้าวเลี้ยงลูกเย็นนี้อุ้ยเจออะไรเจออะไรไหนไหน
กุ้งกุ้ง
ไหนไหนอุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย อันนี้เก็บเก็บตกนะครับ ที่เขาทิ้งแล้วนะครับ เนี่ย หลังจากนี้เขาก็จะปล่อยน้ำออกมาแล้วก็ให้นกให้หมูหมากาไก่กินไป นี่ตัวหนึ่งลูกนี่ตัวหนึ่งโอ้โหนี่ในในดงนี้สิบกว่าตัวเลย ราคาประมาณโลหนึ่งเอายกอีกยกอีกเต็มเลย เต็มเลย ยกขึ้นยกขึ้นพูดนะโอ้โหโอ้โหเออเกิดอะไรขึ้น
มันหนีบ
โอ้เนี่ยครับโอ้น้องบิ๊กไบค์ได้กับข้าวแล้วเย็นนี้ครับ ไม่อดตายแล้วลูกช่วงโควิดนี้ เป็นไงล่ะ นี่ อันนี้ก็เก็บตกนะครับ หลังจากเจ้าของ
มันสู้เหรอ
อืม เจ้าของบ่อกุ้งทิ้งแล้วนะจ๊ะเนี่ยครับ เดี๋ยวพี่หมูจะยกขึ้นนะข้างในจะมีอะไร มีไหม มีไอช่อนไหม โอ้ เราเอามาหมดแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ ราคาสามสิบโลได้ครับ อันนี้เจ้าของเจ้าของบ่อกุ้งบอกเก็บได้เก็บเอาไปเลย
นี่ไงอยู่นี่ก็มี มันเดินยังไงวะ
เออ คือคนแถวนี้เขาน่าจะกินเบื่อแล้วเนาะ แบบเขาไม่อยากเอาแล้วอ่ะ เก็บตรงเก็บตกเนี่ยเขาไปแค่กับข้าวแล้วเขาก็กลับคนที่เขามาช่วยมาเอาแรงช่วยกันนะ เนี่ย เนี่ยเก็บตกเดินไปเดินมาก็ได้ โอ้ ดูดูแล้วก็น่าจะสามสิบสี่สิบโลแล้วเนี่ย นู่นน่ะ ลากเลย <laughs> ตูนไม่ไหวลากเลยครับ ได้ทั้งไอช่อนได้ทั้งก้ามกราม ได้ทั้งกุ้งขาว นี่ไอช่อน โอ้ มีแต่ตัว พวกนี้มันอาหารดีนะ อยู่ในบ่อนี้เนาะนะฮะครับบรรยากาศโดยรอบครับ หลังจากที่ อ่า เก็บตกกันไปแล้วครับนู่นครับ เจ้าของบ่อพี่รัตน์นะครับ เจ้าของบ่อกุ้งเจ้าภาพวันนี้ พาเชิญพวกเรามาดูการจับกุ้งนะแล้วก็ได้อาหารการกินกลับไปด้วย โอ้ยยังไม่หมดเลย เหลืออีกประมาณร้อยโล รอแป๊บหนึ่งเออเต็มเลย